ว่า ผู้คนสูญหายนะฮะ ก็ดูเหมือนว่า สูญหายจริงๆแต่มาเอิญกรณีนี้เป็นเรื่องของที่น้องของผู้ตายเกิดสงสัย สังเกตเห็นพิรุธว่าไม่น่าจะ สูญหายธรรมดา ก็เลยมาแจ้งที่กองปราบ พอมาแจ้งกองปราบกองสอง กองสองก็ได้ใช้เทคนิคการสืบสวนสมัยใหม่ของท่านผู้บัญชาการพงษ์พัฒน์ชัยพันธ์ ใช้หลักการอยู่ประมาณห้าสาขานะห้าสาขาของความชำนาญนี้จนทำให้พบข้อพิรุธจนกระทั่งกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะฮะวันนี้มาสามคน ยอมรับสารภาพแล้วก็พาไปที่เกิดเหตุพาไปที่ซ่อนศพที่จังหวัดความรู้สมัยใหม่ของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สอบสืบจนกระทั่ง พบความผิดนะครับจะจะเราจะเพิ่มเติมอะไรกันเชิญ ว่ามีอะไรเพิ่มเติม
ได้รับการร้องเรียนก็พบกลุ่มผู้กลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้ตายนะครับ ก็คือ ทั้งหมดสี่คนนี้นะครับ ภายในบ้านนะครับ ก็เริ่มทำการสืบสวน เกี่ยวกับ ได้มีการสอบถามพยานแวดล้อมกรณีนะครับ ในบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงนะครับจึงเชื่อว่า ในคืนนั้นน่าจะมี มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็เลย ก็ได้มีการ ไปสืบสวน ไปพบปะพูดคุยทางตัวผู้ตัวของผู้ต้องสงสัยนะครับ ก็พบว่ามีพิรุธ ซึ่งคาดว่าน่าจะมี น่าจะปิดบังข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ เกิดขึ้นก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ มีการสืบสวนในทาง ในทางเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับที่ผ่านมานะครับ หรือว่าข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับทั้งตัวของผู้ตายเองนะครับ ได้ข้อมูลนะครับสอบถามข้อมูลแล้วก็แล้วก็ข้อมูลของของผู้ต้องสงสัยนะครับ จนเชื่อว่านะครับการตายครั้งนี้เนี่ยน่าจะน่าจะเกิดจากบุคคลภายในบ้านของเขาเองนะครับนะครับ จึงได้มีการเชิญตัวนะครับ เพื่อมาซักถามมาสัมภาษณ์นะครับ จนนำไปสู่การยอมรับสารภาพของผู้ต้องสงสัยทั้งสี่ว่าได้มีการ ลงมือฆ่าผู้ตายจริงนะครับ
ก็เป็นคน ชอบดื่มสุรานะครับแล้วก็เวลาเมาแล้วก็อาจจะทำมีพฤติการที่ อาจจะไม่เป็นที่พอใจของครอบครัวแต่ถึงอย่างไรผมก็จะบอกสังคมว่าถึงแม้เขาจะทำผิดเนี่ยมันก็มีช่องทางที่จะแก้ปัญหาไม่ใช่ไปใช้วิธีร่วมกันฆ่าซึ่งมันไม่ไม่ถูกกฎหมายนะครับ
จะวางทำไมนะคะ ก่อนหน้านั้นเขาจะฆ่าตัวตายยังช่วยเขาเลยนะคะ
ส่วนวิธีการที่
ก็ไม่ได้อยู่แล้วถ้าลำพังแบบถ้าเกิดแบบ ไม่แบบตีเขาลับหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยสู้เขาไม่ได้
ซึ่งวันนั้นเรามีทั้งหมดกี่คน
ก็มีเนี่ยมีลูกชายก็มีแฟน
รวมเป็นสาม
สามคนแต่แม่เขาคุยโทรศัพท์เขาไม่ได้แบบว่ายุ่งเกี่ยวอะไรเขาแค่จะโดนฆ่าแค่นั้นเอง เขาก็โดนตีแล้วเขาก็วิ่งมาเรียกเราเราก็ออกไปบอกเออห้ามอย่าอย่าทำอะไรแม่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถือมีดมา
ไล่ฟัน
ไล่ฟัน
คนจะโดนไล่ฟันฆ่าตายก็ต้องปกป้องนะคะ
ไปไกลแล้วความคิดมันก็เตลิด คิดอะไรได้ก็ทำ
ปกติมีปัญหากันบ่อยไหมคะ
เจ็ดปีที่เขาข่มเหงแม่หนูมาตลอด
ยังไงบ้างอะคะ
ก็ทุกอย่าง
เมาแล้วก็
ถามน้องน้องเขาก็รู้ แม่เขาก็รู้
กลัวคน
ทุกคนรู้แต่เขาจะยอมรับความจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง มันมันถามว่าใครคิดก่อนมัน ไม่แน่ใจอ่ะคือนึกขึ้นได้ก็แบบอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถังนี่คือมีอยู่ที่ที่
ถามก็รับซื้อเข้ามามันก็มีอยู่ในร้าน
ทำไมถึงเอาไปทิ้งที่พิษณุโลก
คนมันทำผิดมันก็อยากเจอแม่มั้งความคิดนะเขาคงอยากเจอแม่เขาด้วยเพราะเราอยู่กับแม่เราอยากเจอแม่เลยเขาคงอยากกลับบ้านอ่ะเออไปทิ้งแถวบ้านก็ได้จะได้ไปหาแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือบ้านคุณตาอยู่พิษณุโลก
เปล่าบ้านแฟน
บ้านแฟน
เขาเลยแบบเออก็เลยแบบกลับบ้านก็ได้อะไรเงี้ยทิ้งตรงนั้นก็ได้มั้งเพราะว่า อยากกลับบ้านอ่ะความคิดเขาก็อยากกลับบ้านอยากเจอ
แล้วการ
ว่าคิดว่าแจ้งความแล้วคิดว่าจะดีคิดอย่างนี้ค่ะ
ใช่ไหม
เราก็เราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้
รู้ในใจอยู่ รู้ว่าเป็นการแจ้งความเท็จด้วยใช่ไหม
กฎหมายว่าต้องทำอย่างนี้ ค่ะคือเราไม่รู้ว่าทำอย่างนี้ผิดคือเราไม่เข้าใจจริง
ว่าไปแจ้งความเท็จแล้วมันจะอะไรไง
เราไม่รู้
ณตอนนี้รู้สึก
เขาก็กดดันทุกอย่าง
ขอ ขอขอนอนกับแฟนขอพูดง่ายๆขอขอเอาแฟนนะครับ
ขอกับแม่ด้วยขอกับขอกับแฟนเราด้วย
วันนั้นน่ะวันที่จะเกิดเหตุอ่ะเขาบอกว่าแม่มึงเข้าบ้านไปทำไมกูจะนอนที่นี่กูจะนอนกับไอ้จุกบอกนอนได้ไงเขาอยู่กับผัวเขาไม่เป็นไรน่ะคุยกันได้เขาว่าอย่างนี้อุ้ยไม่ใช่พี่ไม่ทำงี้ไม่ถูก ก็ลากเข้าไปบ้านเขาก็ไม่เข้าเราก็จนพูดจนให้เขาอ่อนเข้าไปในบ้านพอเข้าไปในบ้านปุ๊บเราก็บอกพี่วินนอนเถอะแล้วทีนี้เขาก็กูไม่นอน เขาก็เราเคิมเราเขาก็ชกชกตัวเราพอชกตัวเราปุ๊บเราพี่วินอย่าทำอย่างนี้เราเจ็บ วิน ทีนี้พอ
ครับก็ก็งี้ฮะผมก็ขออนุญาตสรุปงี้ฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งจะทำให้น้อยทีละน้อยจนปัญหาในครอบครัวนั้นบานปลายไปเรื่อยบานปลายไปเรื่อยและส่งผลให้เกิดการฆาตกรรมซึ่งมันไม่ควรจะเกิดมันควรจะมีกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งเนี่ยตัดตอนปัญหาสังคมในครอบครัวนั้นเสียก่อนเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามไปถึงขั้น มีการฆ่ากันโดยเจตนาซ่อนเร้นศพแจ้งความเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้
อย่ามากกว่าจะนอน
เป็นพ่อเลี้ยงที่
ค่ะ
อาวุธอาวุธเนี่ยสามี เป็นโรคอะไรแม่เป็นโรคอะไร
เป็นโรคหอบโรคอะไร
ครับครับ โอเคนะ เดี๋ยวตำรวจก็จะสอบสวนต่อนะฮะให้ให้ความเป็นธรรมนะครับ
แจ้งแจ้ง
แต่รับไม่ได้ตรงบอกเจตนาฆ่าหรือไตร่ตรอง
ไม่ได้คิดอะไรเลยพูดตรงๆนะ